พลอยชิดจันทร์ลั่น สัญญาแจกโบนัสกว่า สาม ล้าน แม้โควิดทำธุรกิจแย่จนต้องปลดพนักงาน พลอยชิดจันทร์ลั่นทำตามสัญญาแจกโบนัสพนักงานกว่า สาม ล้านบาท แม้โควิดทำธุรกิจแย่จนยอดขายลดฮวบ ต้องปลดพนักงานทั้งที่ไม่อยากจะทำ สร้างเสียงฮือฮาสวนกระแสการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันใหญ่ กับคลิป ยูทูบ แจกโบนัสกว่า สาม ล้าน ของคุณแม่คนสวยพลอยชิดจันทร์ และสามีหนุ่มชาวฮ่องกงโดยเมื่อไม่นานมานี้ทั้งคู่มอบเงินก้อนโต รวมถึงรถยนต์ให้กับพนักงานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่เปิดโรงงานธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งไปยังประเทศจีน ทำเอาโลกโซเชียลแห่อยากสมัครงานเป็นพนักงานของครอบครัวพลอยชิดจันทร์กันใหญ่ล่าสุดสาวพลอยเปิดใจผ่านสื่อบันเทิงชื่อดังนายเอนเตอร์เทนว่าธุรกิจของเธอได้รับผลกระทบกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เหมือนกัน และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ จึงจำเป็นต้องปรับโครงสร้างการบริหาร รวมถึงปรับลดพนักงานบางส่วนออก แต่ก็จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย ซึ่งการแจกโบนัสกว่า สาม ล้านบาทนั้น ไม่ได้สวนกระแสเศรษฐกิจ แต่เป็นคำพูดที่เคยสัญญาไว้กับพนักงานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขตั้งแต่วันเปิดโรงงานใหม่ๆว่า หากทำงานครบ สิบ ปีจะให้โบนัสคนละ ห้าแสน บาท โดยปีนี้ครบ สิบ ปีพอดี จึงทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ แม้ธุรกิจปีที่แล้วจะได้รับผลกระทบพอสมควร และยอดขายลดลงก็ตาม ส่วนเรื่องที่ถูกฟ้อง ห้าสิบ ล้าน ปมโพสต์คลิปเล่าปัญหาซื้อบ้านหรูนั้น พลอยเผยว่าตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการทางชั้นศาล ซึ่งต้นเดือนนี้จะมีการนัดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง โดยคาดว่าอนาคตอาจจะมีแนวโน้มที่ดี ซึ่งส่วนตัวไม่มีความกังวลและปล่อยวางกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด